ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันอังคาร วันที่ 14 เดือนที่ 10 ในหัวข้อเรื่อง การปลอบประโลมของพระคัมภีร์ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม โรมบทที่ 15 ข้อที่ 4 เพราะว่าสิ่งที่เขียนไว้ในสมัยก่อนนั้น ก็เขียนไว้เพื่อสั่งสอนเรา เพื่อเราจะได้มีความหวัง โดยความทรหดอดทน และโดยการหนุนใจจากพระคัมภีร์ พี่น้องคะ พระเจ้าทรงห่วงใยเรามาก จนประทานพระคัมภีร์ให้แก่เราเป็นเอกสารส่วนตัว และส่งมาให้เรา เพื่อว่าโดยอาศัยการปลอบประโลมจากพระคัมภีร์ เราจะมีความหวัง นั่นคือเหตุผลที่ผมชอบศึกษาพระคัมภีร์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ขณะที่ผมศึกษา ผมพบทิศทาง ผมได้พบความเชื่อ ผมเปี่ยมล้นด้วยความหวัง ผมมองอนาคตด้วยความคาดหวังที่ยิ่งใหญ่ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในโลกนี้ ผมก็จดจ่ออยู่กับพระคำ ผมตั้งหน้าตั้งตาของผม เหมือนหินเหล็กไฟ เพราะผมมีความหวังผ่านทางการปลอบประโลมจากพระคัมภีร์ พระคัมภีร์กลายเป็นสิ่งที่มีชีวิตสำหรับผม เป็นพระสุรเสียงที่มีชีวิตของพระคริสต์ ยกตัวอย่างเช่น ทุกครั้งที่ผมพูดว่า พระองค์ผู้ทรงสถิตในผม ยิ่งใหญ่กว่าผู้ที่อยู่ในโลก ผมไม่ได้แค่ยกข้อพระคัมภีร์มาอ้างอิง แต่ผมกำลังตอบสนองต่อพระสุรเสียงที่มีชีวิตที่พระเจ้าประทานให้แก่ผมสำหรับการเดินทางของผม พระองค์ทรงทราบว่าเราไม่ได้เห็นพระองค์ทางกายภาพทุกวัน พระองค์ทรงทราบถึงแรงกดดันที่เราเผชิญ และช่วงเวลาที่เราปรารถนาให้พระองค์ปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจน แต่พระองค์ประทานสิ่งที่วางใจได้มากกว่านั้นแก่เรา นั่นคือพระคำของพระองค์ พระองค์ต้องการให้คุณวางใจในพระคำของพระองค์ เพราะพระคำนั้นไม่มีวันล้มเหลว อิสยาห์บทที่ 55 ข้อที่ 11 กล่าวว่า ทำนองเดียวกัน คำของเราที่ออกจากปากของเราจะไม่กลับมาสู่เราเปล่าๆ แต่จะทำให้สิ่งที่เราพอใจนั้นสำเร็จ และให้สิ่งที่เราใช้ไปทำนั้นเสร็จสิ้น จากนั้นในมัทธิวบทที่ 24 ข้อที่ 35 พระเยซูเจ้าตรัสว่า ฟ้าและดินจะล่วงไป แต่บรรดาถ้อยคำของเราจะไม่สูญหายไปเลย พี่น้องคะ นี่แสดงให้เห็นว่า พระคำของพระเจ้าเป็นหลักฐานที่ไว้วางใจได้มากที่สุด ไม่มีพระคำใดจากพระองค์ที่ล้มเหลว หรือสามารถล้มเหลวได้เลย ดังที่โยชูวาบทที่ 21 ข้อที่ 15 ยืนยันว่า สิ่งดีทุกอย่างซึ่งพระยาเวห์ทรงสัญญาต่อประชาชนอิสราเอลนั้น ก็ไม่ขาดสิ่งเดียว สำเร็จทั้งสิ้น ยิ่งไปกว่านั้น พระคัมภีร์ยังเสริมกำลังให้คุณจัดการเรื่องต่างๆในชีวิตได้อย่างชาญฉลาด โยชูวาบทที่ 1 ข้อที่ 8 ฉบับ AMPC นั่นคือเหตุผลที่เราเน้นถึงการใคร่ครวญพระคำ ทุกสิ่งที่คุณเป็นในชีวิตนั้นล้วนรวมอยู่ในพระคำ ดังนั้นจงยึดมั่นในพระคำ จงดำเนินชีวิตตามพระคำ ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับพระพรของพระคัมภีร์ พระคำที่มีชีวิตของพระองค์ ที่นำทาง ดลใจและเสริมกำลังข้าพระองค์ ด้วยผ่านทางการปลอบประโลมจากพระคัมภีร์ ข้าพระองค์จึงมีความหวัง ข้าพระองค์ดำเนินชีวิตด้วยสติปัญญา ความเชื่อ และความคาดหวังอันแรงกล้าของอนาคตแห่งพระสิริ พระคำของพระองค์คือแสงสว่างประจำวันของข้าพระองค์ และข้าพระองค์ดำเนินชีวิตตามความจริงของพระคำนั้น ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า พระองค์ทรงทราบว่าเราไม่ได้เห็นพระองค์ทางกายภาพทุกวัน พระองค์ทรงทราบถึงแรงกดดันที่เราเผชิญ และช่วงเวลาที่เราปรารถนาให้พระองค์ปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจน แต่พระองค์ประทานสิ่งที่วางใจได้มากกว่านั้นแก่เรา นั่นคือพระคำของพระองค์ค่ะ พระองค์ต้องการให้คุณวางใจในพระคำของพระองค์ เพราะพระคำนั้นไม่มีวันล้มเหลว พระคำของพระเจ้าเป็นรากฐานที่ไว้วางใจได้มากที่สุด และนี่คือเหตุผลที่เราควรใคร่ครวญพระคำของพระเจ้าทุกวัน เพราะทุกสิ่งที่คุณจะเป็นในชีวิตนั้นล้วนรวมอยู่ในพระคำ ดังนั้นจงยึดมั่นในพระคำ จงดำเนินชีวิตตามพระคำของพระเจ้าเท่านั้นนะคะ พระเจ้าสำกำลังค่ะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์